เมืองสุโขทัยนี้ดี ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ยังคงดังก้องในหูของผู้คนถึงความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดินสุโขทัย ที่ไม่เพียงแต่เป็นแหล่งอาหารที่เพียบพร้อม ยังเป็นที่ตั้งของอาณาจักรโบราณที่เจริญรุ่งเรืองมาแต่โบราณกาล สุโขทัยจึงเป็นแหล่งที่หล่อเลี้ยงวิถีชีวิตของผู้คนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นี้มาช้านาน อำเภอบ้านด่านลานหอยซึ่งเป็นเมืองหน้าด่านของอาณาจักรสุโขทัย ถูกโอบล้อมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ และความงดงามของทิวเขาและลำเนาไพร ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการทำให้เกิดวัฒนธรรมการกินที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของคนในท้องถิ่น ที่มักจะนำวัตถุดิบจากธรรมชาติรอบตัวมาผสมผสานจนเกิดเป็นอาหาร ที่ไม่เพียงแต่อร่อย แต่ยังสะท้อนถึงความสัมพันธ์ระหว่างคนและธรรมชาติ โดยหนึ่งในอาหารที่ได้รับความนิยมและเป็นที่รู้จักกันดีของชาวสุโขทัยคือ ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย ซึ่งถือเป็นเมนูที่ไม่เพียงแต่อิ่มท้อง แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความร่ำรวยทางวัฒนธรรมประเพณีการกินที่สืบทอดกันมา เมื่อมาถึงสุโขทัยหรืออำเภอบ้านด่านลานหอย และได้ลิ้มลองก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยสักครั้ง จะได้สัมผัสถึงรสชาติที่ไม่เหมือนใคร และยังได้สัมผัสถึงวิถีชีวิตที่มีความผูกพันกับธรรมชาติ และความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรสุโขทัยในอดีต นั่นแหละคือเสน่ห์ที่แท้จริงของอาหารท้องถิ่น ที่ไม่ใช่แค่เพียงอาหาร แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของทางมรดกทางวัฒนธรรม ที่ยังคงมีชีวิตอยู่ในทุกจานทุกคำที่เรากิน ดังเรื่องราวดังต่อไปนี้
นี่พวกเรา มีเพื่อนเพื่อนจากกรุงเทพมาหาพวกเราด้วย จริงเหรอ เราไม่เห็นรู้เลย เพื่อนมาจากกรุงเทพพ่อฝากให้พวกเราดูแลเพื่อนสักพัก งั้นเพื่อนจะมาอยู่กับเราได้ไหมเนี่ย ได้สิเพราะพวกเราน่ารักขนาดนี้ โอเคโอเค น่ารักก็น่ารัก งั้นเพื่อนมาไกลขนาดนั้นเราต้องเป็นเจ้าภาพที่ดีแล้วแหละ ทุกคนนี่สายลุง สวัสดีทุกคนเราชื่อสายลุงนะ มาจากกรุงเทพ สวัสดีสายลุงเราชื่ออันอันนะ ส่วนเรามุก ส่วนเราเต้ยนะ ทำไมวันนี้พูดเพราะแปลกๆเนี่ยเต้ย ฮันแน่ฮันแน่ สวัสดีทุกคนยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
แล้วสายลุงกินอะไรมาหรือยังล่ะ
ยังเลย แถวนี้มีอะไรอร่อยอร่อยกินบ้าง ถ้าของอร่อยอร่อยเหรอ
อืม ก๋วยเตี๋ยวสุโข
ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
ทั ย ว่าแต่สายลุงเคยกินก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยมาก่อนไหมอะ
เอิม ไม่เคยกินเลย
ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยของเราอะเป็นอาหารถือว่าเป็นอาหารซอฟต์พาวเวอร์ของพวกเราเลยนะ
ถ้างั้นต้องลองกินแล้วล่ะ งั้นเดี๋ยวพวกเราจัดการเอง ไปพวกเราลุย ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย เอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใคร อิ่มอร่อยหาทานได้ทั่วไปในชุมชนบ้านวังแดดของเรา เนื่องด้วยวัตถุดิบที่หาได้ตามท้องถิ่นชุมชน และวัฒนธรรมการกินที่สืบต่อกันมา จึงทำให้พวกเราได้มีอาหารอร่อยๆอย่างก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยไว้ให้เราได้กินจนถึงปัจจุบัน